อุ้ย ปลาจ้า สวัสดีเด้อค่ะ Gone สาวเกาะชาแนล พามาเบิ่งปลาอยู่ท่าเรือจ้ะ ท่าเรือ ปลาเยอะมาก ปลาน้อยหลายคัก หลายแน่ จ้ะ อุ้ย ข้างล่างก็เห็นปลาใหญ่ บรรยากาศท่าเรือนะจ๊ะ ปกติหม่องนี้สิบ่ว่าง หม่องนี้สิเป็นเรือโรงแรมเขาเจ้าจอด แต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้าบ่อยู่ เฮาก็ได้มาถ่าย เฮาก็ได้เห็นปลา บรรยากาศท่าเรือจ้า พามาเบิ่งปลาอยู่ท่าเรือ โอ้ ปลาเยอะ ปลาเยอะนะคะ ปลาเยอะ ปลาน้อยๆ หลายนะ ปลาน้อยๆ หลายนะจ๊ะ พู้น เขามาเป็นสายเป็นสาย เขาก็จะเล่นอยู่แถวนี้แหละจ้ะ บรรยากาศ 9 โมงจะ 10 โมง ฮ้อนแดด <laughs> แต่ก็อยากได้บรรยากาศอยู่ท่าเรือเบิ่งปลา เปลี่ยนบรรยากาศเนาะจ้ะ อยู่แต่อยู่เกาะหลาย เฮาก็มาเบิ่งอยู่ท่าเรือเนาะ หนีไม่ได้จากทะเล อุ้ย หลายจ้ะ เขาเล่นอยู่นี่ล่ะ เฮามาเบิ่งปลาเล่นอยู่นี่ล่ะจ้ะ ปลา ปลา ในขณะที่เรารอรถ บ่ฮู้ว่ารถเฮาสิสตาร์ทติดบ่ <laughs> อาทิตย์กว่าบ่ได้เข้าเมือง ปลา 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 พุ้นจ้ะ เรือ Gone ลำแดงๆ น้อยๆ จ้ะ จอดอยู่นำเขาเจ้า บ่มีหม่องจอด นี่จ้ะ บรรยากาศท่าเรือ บ่มีหม่องจอด หม่องนี้ก็หม่องขึ้นหม่องลง หม่องนี้ก็เรือเขาเจ้า เรือเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ไปพุ้นก็คือท่าเรือใหญ่อีก ท่าเรือใหญ่อีกหม่องหนึ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ไปฝั่งทางพุ้นก็ท่าเรือใหญ่อีก มันหลายหม่อง หลายหม่องจอด หม่องนี้เรือเขาเจ้าก็จอดซ้อนๆ กัน สามสี่ลำ มันบ่มีหม่องจอด มาเบิ่งปลาอีก ปลาเป็นฝูงๆ เลยจ้า เฮารอรถมา คิดว่าสตาร์ทบ่ติดแท้ๆ หรือว่าจั่งใดน้อ ปลา ฝูงปลา บรรยากาศท่าเรือ เรือของเรา <laughs> โอ้ย พาของเราอยู่ รอรถค่ะ รถสตาร์ทไม่ติด เมื่อกี้ไปเบิ่งแล้ว สตาร์ทติดแล้ว เฮาเอาแบตจากบนเรือไปใส่นะจ๊ะ 9 มื้อจ้ะ บ่ได้มาสตาร์ทรถ 9 มื้อ <laughs> ก็เลยสตาร์ทไม่ติดจ้ะ บรรยากาศท่าเรือ ท่าเรือตรงนี้เขาเอิ้นชัวร์ไลน์แล้วจ้ะ ชัวร์ไลน์ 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 9 มื้อ 9 มื้อ บ่ได้เข้าเมือง รถสตาร์ทบ่ติดเลย <laughs> มาดูปลาอีกรอบจ้า กลับขึ้นมาเบิ่งปลาอีก <laughs> ในขณะที่เรารอรถ อู้ ก้างปลาตัวบักใหญ่นะจ๊ะ ก้างปลาตัวใหญ่ๆ พุ้นนะจ๊ะ ขาวๆ อยู่ในน้ำ ป๊าด ปลา ปลาน้อยหลาย บ่ฮู้คือกันว่าปลาอิหยังเนาะจ้ะ พามาดูปลา ปลาเล่นน้ำ โอเคค่ะ รถของเฮามาแล้ว ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเด้อจ้ะ รถมาแล้ว มาส่งกำลังใจให้เนาะจ้ะ เอาของขึ้นรถก่อน บ่ฮู้ว่าสิเบิดรถบ่ รถเฮาก็คันน้อย <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ที่มาส่งกำลังใจให้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ